เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว หลังเอาบุญแอวกับลูกเศรษฐี
สาธิตทองจันทร์หรือชื่อจริง
โชคดีเนื้อทอง
นายสานิตชัยทองศรีเกิดเมื่อวันที่
ขี่รถเก๋งขับบรรเลงผ่านกันยกร่อง
สิบมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยที่บ้านหูลิงตำบลบัวขาว
ใจปองพี่นวลน้องใฝ่ฝันมานา
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีพี่น้องร่วมกัน
เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว
หกคน สาธิตทองจันทร์รักเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กเพราะคุณพ่อชอบเป่าแคน
ขี่กันอยู่แถวที่รีสอร์ทหลังวันแต่งงาน
ชอบในเสียงแคนจึงทำให้สาธิตทองจันทร์ชื่นชอบเสียงแคน
ใจปลื้มเขาพา น้ำผึ้ง
เสียงลำ
เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว ฉลองบุญ
สาธิตทองจันทร์ผู้สร้างตำนานกลอนลำอมตะมากมาย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงการเพลงลูกทุ่งหมอลำต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อสาธิตทองจันทร์ต้องเสียชีวิตด้วยอาการสโตรกในวัย หกสิบแปด ปี เหลือเพียงชื่อและผลงานที่ฝากไว้ให้แฟนๆได้รับฟังกัน สาธิตทองจันทร์ได้บันทึกอัลบั้มผลงานเพลงชุดสุดท้ายนั่นคือผลงานอัลบั้มเพลงเขาไปขี่กันแล้ว
เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว ฉลองบุญแอวกันด้วยรถเก๋งสวยงามคันใหญ่
ซึ่งเป็นอัลบั้มเพลงชุดสุดท้ายที่อาจารย์ลาดเมืองอุบลผู้สรรสร้างแต่งคำร้องทำนองให้สาธิตทองจันทร์กับผลงานชุดสุดท้ายขอความไว้อาลัย
มันจริงๆรถมันวิ่งไปอย่างว่องไว ขอเตือนอย่าด่าน เร็วไปเดี๋ยวภัยจะ ขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว
ให้กับเทพบุตรอมตะยอดฮิตสาธิตทองจันทร์
เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว เขาไปขี่กันแล้วเขาพากันไปขี่กันแล้ว